ถ่ายคลิปบ่ สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้มาฮอด จอดถึงแล้วครับ เอาพี่หมวดจุ๊บตัวนี้ เมื่อนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่บ้านส่อง ครับตำบลอาจสามารถอำเภอ อาจสามารถ จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ เดินทางออกมาก่อนน้องอิงครับไปแวะซื้อทานไหม นะครับ กิจวัตรประจำสัปดาห์ ไหมเทละสิบแพ็คยี่สิบแพ็คพี่น้องครับ
จอดนี่เลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยล็อกไว้แล้วของเรา จอดนี่เลยฮะ
อ๋อ ครับขอบคุณมากครับ
ตัวหรูหมอให้ตัวหรูดู
แวะซื้อทานไหมครับออกมาก่อนพออีก ขี่มาเห็นพออีกแสงไว้วันหนึ่ง นะครับ ป้ายอดกฐินได้เป็นล้านเลยพี่น้องแต่ว่าบ่ได้รู้ตัวเลขชัดเจนต้องรอข้อมูลจากพ่อเอกนะครับ เดี๋ยวพี่พ่อเอกก็ยิน บอกสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ
จบแบบไหน
มื้อนี้เขายังมีกลุ่มปิดอยู่คือเก่าครับพี่น้องครับหลายคนคอมเมนต์มาหลายเสียเหลือเกินครับสำหรับผู้ที่ ได้เข้าไปชมเมื่อคืนนี้นะครับ ผู้ที่ว่าได้เข้ากับมื้อนี้ครับโชว์ใหม่สคริปต์ใหม่อุ๋งอิ๋ง นะครับภาพเสียงชัดเจนระบบ Full เอช ดี นะครับ ทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจเลยครับหรือพี่น้องอยากให้กำลังใจวงสองครับ ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์มื้อนี้รายวันเก้าสิบเก้าบาทมีฮอตโตยักษ์บักใหญ่เลยครับอยู่ในโชว์ นะครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องครับ พี่น้องอยู่ใกล้งานใกล้ใสไปหัน สาวน้อยหนึ่งอยู่ร้อยเอ็ดครับมื้อนี้ครับ
เอาหน้าเข้าเลยบ่หรือเอาหลังเข้า
ถอยเข้าบ่
ใช่ครับถอยหลังเข้า
ครับ
พายีไปก่อน เดี๋ยวเขาลงไป
หน้าลำบากอะร้านค้าเยอะ
อืม จ้ะ ขอทั้งข้างนั่นเหรอวะ
บอสมายังครับกันมาให้ด้วย
เดี๋ยวแกก็มาค่ะเหลือไว้ให้แกด้วยก็ได้ค่ะ
เนี่ยกันไปแล้วครับ
เอาไว้ข้างหน้าหนูนี่ก็ได้ค่ะ
ตีเขาแล้วก็เลี้ยวแบบนี้
มาแล้วปาดมาทันกันเสยออกข้างนี้ได้บ่เนี่ย
ประตูตรงนี้เหรอ
ประตูนี้จ้ะ
ก็เจ้าสาวอยู่สิ แมนเพิ่นกำลัง
ออกมาก่อนบักโดน
แต่เพิ่นกำลังอันนั้นอยู่เด้น่ะลูก
กำลังจะเช้า
พี่น้องเอากระเป๋ามากับเครื่องนั้นนะ
ไปเราไปฝั่งนู้น
แต่ว่าเฮาสิบ่ทันอยู่หรือ ทันอยู่นะ
มาก็ได้ใส่ของเม่นค่ะ
อากาศเย็นแล้ว
อ๋อ โอ้ย ขอบคุณมากค่ะ อุ้ยไม่ได้ทักหาโยเลยเพิ่งตื่น
เจโยคือเงียบแท้วะ
บออันหนูต้อง
ฮึ
หนูต้องทางหาเราตอนสีมาหอดอะแม่
ฮึ เราไปไสบุ
แต่ตอนที่นี่มาหอดแล้วหนูเคยตื่น
ฮึ
เอา โอ้โห
ยังเหลืออยู่ติจ้า เป็นไรจ้า หลับบ่หลับบ่ลูก
เอื่อยเอื่อยบ่เป็นหมอลำเอื่อยก็บ่มีเสียงแล้ว
<laughs> อุ๊ย เป็นตาเบิดอยู่ใช้พลังงานหลายโพด
หนาวมากเลย
โอเคอุ๋งอิ๋งเห็นมันพี่ๆเขาเต้นบ่
เห็น
ว้าเต้นเอาซั่นน่ะ
เจะได้บ่ได้ไปน้ำเพิ่นยังวะ
เนาะเสียดายพี่หมอนบ่ได้ไปนำเพิ่น
บ่ได้ไปน้ำเพิ่น อยากไปเต้นน้ำเพิ่นเด้
พี่หมอนยากบ่ได้ไปนำเพิ่น
พี่หมอนโอ้ยนอนหลับสลบสลาย
<laughs> เดี๋ยวเปิดคลิปเบิ่งกัน ย้อนเบิ่งกัน
ผู้ใดว่าสิ
ย้อนเบิ่งจักหน่อยก่อน มื้อนี้ทำการแสดงอยู่บ้านส่อง ตำบลอาจสามารถ อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ อากาศเริ่มเย็นแล้ว อากาศเย็นแล้วแม่กุ้งไม่เอาพัดลมมาวางเลย หนาวแล้วค่ะ ฝรั่งน้อย โซเฟียกลับมาค่ะ
ไป ไปซาวกัน
สาวเหรอ ว้าว ว้าว
แม่ล่าจากฟินแลนด์ที่ทักหาหนู มีของหนูชอบด้วย
ว้าว
อันนี้ของแท้นะคะจากฟินแลนด์อร่อยมาก ก็
ว้าว
อ้าวแก้มแก้มกดตรงไหน
มีไฟด้วย
มีไฟด้วย
หนาวเพื่อนหนาว
ครับ เจออุ๋งอิ๋งตัวจริงแล้วครับ
บังหน้าแม่ค่ะ
จำได้ไหมตอนนั้นแม่ให้ ให้ชุดลิปสติกหนูอยู่วาปีที่ไหนนั่นแหละ จำได้ ค่ะติดตามหนูตลอดค่ะ แล้วก็จะชอบ
เลยรอบที่แล้ว
ค่ะ
รอบที่แล้วลิปสติกเป็นแพ็คเลย
เลยค่ะ อันนี้อร่อยมากนะคะ ขอบคุณค่ะจากฟินแลนด์
ค่ะกำลังว่าจะไปเช้า
จ้าเดี๋ยวแม่จะมา
พ่อขอเซลฟี่หน่อย
อ๋อขอ
แม่มาจากฟินแลนด์ค่ะ อ๋อ ฝั่งนี้ชัดเลย
เสี่ยนนท์สวัสดีค่ะลาล่าชีวิตต่างแดนคลิปเดียวปัง
แม่ใส่เสื้อคายอ้อพร้อมค่ะ
อันนี้มาจาก
ขอบคุณมากครับ
เมืองนอกเลยครับเนี่ย
มาจากฟินแลนด์
ฟินแลนด์
อันนี้
ก็ก็ เสียทำคลิปให้
ครับดาราชีวิตต่างแดน
มาเซอร์ไพรส์รอรถ
มามาตั้งมือแล้วครับ
มาตั้งแต่ที่สามสิบจ้ะ
เดี๋ยวน้องจะไป check sound ค่ะ
ครับ
เอาได้ยินเสียง <laughs> คือมีไหม <laughs> คือมีไหม
ผู้ใดเอ่ย
ใครที่ <laughs> มาหน่อยเออที่
ไทยซิผู้ใดเอ่ย
อุ๊ยเสียงไหม
บ่แม่นบ่ได้ใหญ่ปานนั้น
ไปดูตีกลอง
อ๋อพี่นนท์
ใหญ่กว่าลำแพงอีก
สไป
ฮัลโหล
ไม่ต้องมาหลอกเลยเพราะทุกวันนี้เขาใช้โทรศัพท์โทรได้ เออโทรได้เป้าได้เนี่ย
เราบ่ได้มาหลอกหลอนผู้ใด
อุ้ย
นอนอยู่ในรถตู้ จ้างกับบ่มา
คนใหญ่ได้สองหมื่นสามหมื่น
ซื้อซื้อพี่น้องซื้อบัตรเข้ามาในกลุ่มปิดนะครับในวันที่สอง
ซื้อบัตร
นะครับในราคา
ร้อยยี่สิบเก้าบาท
ร้อยยี่สิบเก้าส่วนหน้างาน
ส่วนนางงานใบละร้อย
หนึ่งร้อยบาทนะครับมาเต็มส่วนพี่น้องเขาไม่อยู่นี่
หนึ่งร้อยบาท พ่อยศครับ สมมติว่าซื้อบัตรมือนี้ร้อยยี่สิบเก้าบาท
โอ้มาแล้วเว้ย
โอ้แม่นี่เฮียโอ้ยิงออกแล้ว
เนี่ย
พอเห็นคือบ่พอ
อ่าขอเสียงปรบมือต้อนรับ
พอเห็นคือบ่
ขอบคุณพ่อนนท์ที่ตีกลองให้นะคะ
ด้วยมาแล้ว
พอนนท์
อุ้ยมือกลองมาสมัครไหม
มึงจะเป็นหา จะเป็นหากินน้ำกันเป็นครอบเป็นครัวเนาะ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งไทยผู้หนึ่งไทยคลิป
ไป เราไปหยิบกีตาร์ไป
ผู้หนึ่งไทยคลิป
มันครบทีมอ่ะ
ผู้หนึ่งไทยคลิปผู้หนึ่งตีกลอง
เออ
มา
เออหากินกันนะครับ
ถ้าสิ อันนั้นเอง
พูด